มันกำลังตามมานะแม่
เทล่าขาว
ไปช่วยเพื่อนด่วนๆไปช่วยเพื่อนด่วนๆเลย
ส่วนบ้า
ไอ้แซมข้างบนมีนะพี่
พี่เต๋เมืองบนมีตำรวจ
โฮมโปรนะประมาณ3 คันย่านมัน
บ้านไอแซบเลยต้าตรงบ้านไอแซบเลย
หลังบ้านไอ้แซมเลยพี่ตอนเนี้ย
ทางบ้านไอแซบเลยไปน่าจะไปไฮเวย์
หน้าแซมหน้าใบแซมหน้าใบแซมเลย
ไปไฮเวย์ปั๊มไปตรงโฮมโปร
ของเราป้าเนี้ยของใครอ่ะ
มันของเลลิเปอร์เนี่ยไฮโล
ของเราพี่ของเราไฮโลก็
โอเคเก่งมากเก่งมาก
เฮ้ยมานี้มันกลับไปทางเดิมต้ามันกลับไปฝั่งนู้น
ไอคนที่อุ้มเสร็จแล้วอ่ะ
ไม่ไฮโลนี่ชื่อใครอ่ะไฮโลนี่พวกเราหรือพวกมัน
เลสครับเลสครับเลสครับ
เนี่ยตอนนี้นำแล้วตอนนี้มึงก็รีบช่วยเพื่อนด่วนๆเลย
ใช่ใช่
แล้วมึงหายไปไหนมาไอ้เซิร์ฟ
ตรงยาวเลย
ฮัลโหล
ขึ้นลงบน
ใครที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะไปช่วยเพื่อนนะหนึ่งบุ๊กคือนานสุดนะหนึ่งบุ๊กอ่ะ
อีกพี่อีกอันนี้ก็เลยพี่
บนหัวพี่เลย
เลี้ยงผักเลี้ยงผักต้าเลี้ยงผักมัน
เดี๋ยวผมพาพี่เดี๋ยวผมพา
มันกลับไปทางเดิมต้ามันกลับไปทางเดิม
ทางว่ะพี่ตามมาหน่อย
มึงซ่อมก่อนมึงซ่อมเดี๋ยวกูแท็กไปเรื่อยๆคนที่ตามมาหน้าบ้านไอเซฟเก่าอ่ะตรงกล้วยไอ้ตรงนี้มาแล้วไปกลับไปทางเดิม
เขาเพื่อน
หน้าบ้านไอเซฟ
พี่เห็นป้าพี่เห็นที่ผมเลย
ปกติมันรถอะไรพี่
เทล่าขาว
งั้นพี่จุกรออยู่ข้างใต้พี่จุกรออยู่ข้างใต้เดี๋ยวผมเหมือน
รอบโดดรอบโดด
ไปทางโฮมโปรหน้าทางโฮมโปรเลย
จุกลง
เพื่อนมันมาเพื่อนมาญาติมา
ลงอันนี้ร้านกิจเคสนึง
มันแตกกันไว้ตามมันไว้หน้าคุก
แต่คานเอาแต่คานดำเทา
เต็มที่เลยกูชนเต็มที่เลยกูทุกครั้ง
เชื่อหน่อยนะคุกหน้า
ต่อพี่จุกตรงไหนต่อ
หน้าคุกหน้าคุก
มันออกมาร้านกิจแล้ว
ปั๊มแรงปั๊มแรง
ชิบหาย
ใจเย็นมึงค่อยเล่นเบสค่อยเล่น
ไหนแล้วพี่ดิ
ไป
เหมือง
เขาก็หันเขาก็
โอ้โหเฮีย
เขาเพื่อน
ไอต่อเบสไอต่อได้
ขวาบนเขาขวา
ต่อพี่จุกตรงไหนต่อ
ดีจีปั๊มดีจี
โอเคพี่
แตก2 ล้อเลยแตกยางนะยางหลังแตกหมดแล้วเนี่ย
ตามไปเรื่อยตาม
พี่ไม่ต้องยิงนะพี่บัมหนึ่งเดียว
อยู่หลังเสาอยู่หลัง
ไปไหนวะ
หน้าเสาครับคันสวย
นู่นไปนู่นนู่นนู่นหน้าหน้าหน้า
ปั๊มหนึ่งเดียว
ที่นั่นเลยดับไปแล้วรถมันไก่แล้ว
เอาปั๊มเสร็จมึงรอปั๊มนะเว้ยแล้วลงคนเดียวเลยตามคนลงแบบแปลศพนะเดี๋ยวกูปั๊มรถข้างๆให้เดี๋ยวมันจะมาที่ถึงไหนแล้วน้องตรงไหนแล้ว
มันอยู่บนเขาเนี่ยพี่เขาข้างหลังเนี่ยพัง
พี่แฟงนี่ปั๊มดีจีสองหลังแล้วนะ
บนเขาตรงไหนต้า
เจอผมเจอแท็ก
อยู่ไหน
แล้วเสาร์อาทิตย์พี่
เบสวันอยู่ตรงไหน
BBC
นี่ไอ้ปั๊มเสา
จริงนะกูมีกระสุนแล้วนะกระสุนกูหมดแล้วนะ
เข้าคุกเบสวันใหญ่มันอุ้มต่อเข้าคุก
BBC ไหนไปไหนแล้ว
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุกแท็กด
หน้าคุกแท็กด
ที2 นาทีเดี๋ยวมึงมีชีพเลย
ำไปหน้าคุกมันตรงไปหน้าคุก
ใครอยู่บนรถยิงพี่หานให้หน่อยยิงพี่หานหน่อยใครอยู่บนรถอ่ะ
หันเขาข้างหัน
ำกำลังไปกำลังไป
แตกหนึ่ง
สวยอยู่ตรงไหนแล้วอยู่ตรงไหนแล้ว
เพื่อนรอดเพื่อนรอดเพื่อนรอด
เออหน้าคุกลุงหน้าคุกทางบ้าน VC มาหน้าคุก
ไปทางไหนละเดี๋ยวกูอยู่
กับทาง BBC
โอเคส่วนเล่นหรือว่าทางไหน
เป็นวัน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เอาเคสหนึ่งตัวเดียว
2 นาที
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แตกเลยนะพี่ตรงปั๊มเสาร์อาทิตย์นะพี่
กูเจอแล้วเดียว
มันยางแตกเลยยางแตกแล้วน่ะมันข้างหน้าใช่ไหมสีอะไร
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
สวนเลนมันสวนเลนมันเออสวย
ตรงไปทางปั๊ม
เสาร์อาทิตย์อ่ะพูดที่เสาร์อาทิตย์อ่ะ
ปั๊มแล้ว
ตามอยู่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 
ล่อมันอยู่พี่ ตามแล้วพี่ที่ตามมา
อุ้ยไอ้เหี้ยพวกมันด้านหลังไอ้สัตว์พวกมันด้านหลังนะ
1 นาทีจะอุ้มไม่ได้แล้ว1 นาทีอุ้มไม่ได้แล้วนะดูด้วยนะ
ยาวเลย
ไอ้เหี้ยกูยางแตกไอ้สัตว์ยางนึงพวกมันตามช่วยเพื่อนเคสเพื่อนนะไอ้ตรงนั้นน่ะมึงตามไปเลยคนเดียวอ่ะไอ้เซิร์ฟมาช่วยตรงนี้หน่อย
ตามเดี๋ยวครับลุง
ทีเดียวหมุนได้แล้ว
พี่เห็น
ทันแล้วผมจะทันแล้วผมจะทัน
ตรงปั๊มเนี่ย
มาช่วยเพื่อนหน่อยมาตรงนี้หน่อยอยู่ในเมือง
ไหนวะปั๊มเสาร์อาทิตย์เหรอไอ้เต๋ย
ไม่ใช่พี่ขึ้นมาข้างบนแล้วพี่ขึ้นมาข้างบนแล้วพี่
เอาไปช่วยเดี๋ยวเขาช่วยมันตามมึงใช่ไหมเคสนานแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่นานแล้วพี่เคสต่ออ้อนพี่นานแล้ว
สวยมาก
ลุงอันนี้ผมลุง
อันนี้มึงเหรอ
ไม่ใช่แตกดำกับลุงเดีย
โอ้ยเอ้ย
พี่ตีอ่ะมันแตกหนึ่งแล้วอ่ะมันน่าหาที่จอดซ่อมอ่ะ
อยู่ไหนเต๋ยอยู่ไหนพูดด้วยพี่ฟังดิเต๋ย
กำลัง
โดนเห็นมันโดนเห็นแอมโซตึงอ่ะพี่สิ
พี่ต้องแบบว่าไอทางพี่เห็นปั๊มใช่ป่ะพี่มองตรงข้ามมาที่เป็นเขาอ่ะผมอยู่ตรงนั้นเลยผมล่อมาอยู่แถวนี้พี่ไอเส้นทางที่ขึ้นโคเคนพี่
มึงลงมาเขามาได้มึงลงเขามาได้ปะเขาอ่ะมาเจอกันปั๊มได้ปะมาล่อมาปั๊มเลยเดี๋ยวให้
แม่นี้เต๋ยอุ้มอยู่เหรอ
พี่อุ้มอยู่พี่นานแล้วพี่
ใกล้เอ๋อแล้วเหรอ
มีฮอตรงเก็บ
ใกล้เอ๋อยังของมึงอ่ะ
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้วพี่ต่ออ้อนพี่เคสเนี่ย
ของค่ายหามีฮอ
ลงมาพี่รออยู่เสาเลยอ่ะค่ายไอ้เนี่ยถามไอ้ไม่ใช่แม่ปั๊มเสาร์อาทิตย์อ่ะ
แต่ญาติมันลงไปนะ
ตรงเสาไฟฟ้ามันลงมาเนี่ยกูรอทื่มอยู่เนี่ย
ไม่ตอนนี้มึงมาช่วยเพื่อนในเมืองตรงนี้ก่อนมันมีอยู่
พี่เซิร์ฟให้ผมลงไป
ไม่ก็ผมช่วยไอ้เต๋ออยู่
ไม่กูไม่ได้บอกมึงไอ้เฮียกูบอกคนอื่นไอ้เฮียนี่เป็นเฮียอะไรร้อนตัวอย่างเดียวเลย
พี่เซิร์ฟเห็นป่ะ
ด่าผมไม่หยุดเลยวันเนี้ย
อ่ะแล้วกูด่ามึงยังกูเรียกชื่อมึงยังไอ้สัตว์กูบอกใครว่างให้มาตรงนี้ไอ้เฮีย
เออกูดูอยู่
ไงขอเติมน้ำมันก็
เติมดิอันไหนกูไม่เห็นมีมันเลยอะ
มันหลุดแล้วไงพี่หลุดแล้วพี่ข้างหลังมีคันนึงไม่รู้ว่าใช่ป่ะหรือ BBC นะ
เก็บเพื่อนนะ
สเตเดียมล่าสุด
โคตรเยอะเลยสัตว์
ต้องมาช่วยเพื่อนอะไรก็เพื่อนพี่เดี๋ยวผมเอาตัวรอดเอง
โอ้ยมาช่วยเนี่ยเต๋ย
อ่ะ
กูเจอรถประมูลมาละ
มาตรงอันนี้หน่อย
นี่เด็กใครมาช่วยเรา
ใหญ่มา LDR เลยใหญ่อะตัวสองยาง
มึงมีไก่เวทเหรอ
เฮ้ยลงปั๊มสาลายมึงมาปั๊มสาลายดิมึงมาปั๊มสาลายดิ
พังนะพังนะ
มึงปั๊มสาลายหน่อยเฮ้ย
ไปไปไป
พี่เวทด้วยพี่เวทด้วย
ของกูไปจากลุงนะไปใกล้บอกเขาด้วยนะ
กูช่วยได้แล้วนะ
ผมไปนี่ผมไป ในเมือง
เทนนี้ก็เลลิเปอร์ป่ะ
ผมครับ
พี่ผม
ไปโดนได้ไงวะหาร
ไอไปช่วยเพื่อนครับลุงแล้วก็มันโดนใหญ่
มันอุ้มไม่ได้แล้วบ้านเรานี้ก็ช่วยเพื่อนเลย
ไม่ได้แล้ว
ใช่ช่วยเพื่อนอย่างเดียว
ออนอยู่ปะ
อุ้มอยู่นะ
มันเอารถอะไรอุ้มอ่ะ เข็นอ่ะ
มีแท็กดำคันหนึ่งอ่ะที่อุ้มอ่ะที่เจอเมื่อกี้
อุ้ยเหินใหญ่วะเป็นดำอ่ะไอ้บอสดำอ่ะ
พรุ่งนี้มีเล่นบ้าง
ชุบเพื่อนขึ้นมาได้แต่ว่าเราโดนใหญ่แต่ว่าห่อไม่ทันนะ
เออแบงค์งุ้มป่ะ
มันห่อตอน15กับอีก10วิประมาณนี้
ใช่ป่ะขออนุญาตมัน
ประชาชน
พวกเคสใหม่
นี่ผมไม่ได้แล้วเด้อเวลาก็
ไอ้แบงค์นี่แบบปากพิกุลทองจัดไอ้เหี้ยกว่าจะอ้าปากแต่ละดอกไอ้เหี้ย
เอามันดิไปเอามันดิไปเอามันดิเอามีดไปแทงมันดิ
ต้องเอาเคสเพื่อนก่อนนะ
อาจารย์อยู่เหินใหญ่เยอะนะอาจารย์อยู่เหินใหญ่เยอะนะ
แมนอยู่น่าจะติ๊กตอกติ๊กตอก
ช่วยเพื่อนก่อนนะเคสอ่ะอย่าเอาชัวร์ก่อนนะต้องช่วยนะ
นะ
ไว้เดี๋ยวผมขึ้นให้
ตอกหรือ3 ล้านพี่เก่ง
เก่าพี่สะพาน3 ล้านอ่ะที่มันปีนขึ้นได้
ญาติมันอยู่เหินใหญ่สองคันนะ
มีเปย์ปะมึงขอเปย์มันดิ
ไล่กูอยู่
ไม่มีนะปักเกอร์น่าจะ3 ล้าน
ไม่มีครับลุงไม่มี
พวกเราปะโอเล็ก
ถามเขาดิมีเปย์ปะมึงไปถามเขาดิ
ข้างล่างหรือเปล่าดูดีๆนะมันมี
เฮียเขาไม่สนเลย
ใครอ่ะ
มีใครมีเปย์ปะมีใครมีเปย์ปะ
มึงปล้นมันดิ
สาหร่ายเอามาให้หน่อยดิ ปล้นไม่ได้เขามีไหม
ไม่มีอ่ะ
แท็กดำ
ห้ามปล้นเหรอเขาห้ามปล้นเหรอ
ฮะปล้นได้
นี่นานหรือยัง
แฟงรอดยังพี่
อ้าวมึงบอกปล้นไม่ได้
มันปล้นศพไม่ได้ใช่ปะหรือว่าไง
ปล้นได้ปกติ
เห็นไหมล่ะ
โอเคปล้นได้เขาบอกปล้นได้ลุง
TikTok ว่างปะวะ
ไม่ได้กินบอกปล้นไม่ได้กูเลยไม่ได้ปล้น
มันเพิ่งไป
ที่ผมเจอเคสแท็กดำอยู่เหินโอยะเหินโอยะเหินโอยะทางน้ำโอยะ
กินตรงไหนนะ
เอาไปเดียวเลยเดียวเลยโอยะ
ไม่ใช่พอดำนะไม่ใช่พอดำพอดำไม่
ลงแต่งยางแล้วเดียว
ดำแท็กดำแท็กดำ
ตรงไหนพี่
ขึ้นงัดร้านร้านพาวงัดร้านพาว
ร้านพาว
แล้วเดี๋ยว
มันขึ้นได้ป่ะรถมาหน่อยดูดิขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ผมพยายามผลัก
ได้ต่อดิ
เดียนสเตเดียมสเตเดียมพี่นายยิงอีกพี่
ไปไหนต่อเดี๋ยว
เกมอยู่นั่นเดี๋ยวพี่
อยู่ตรงนี้เลยกาลาดสเตเดียมเลยแตกสองแล้วอยู่กาลาดสเตเดียมเลยครับกำลังจะเข้าพาวกำลังจะไปตรงพาวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปวิลล่า
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นลงยาวคว่ำพี่คว่ำลงเหล็ก
ค่อยๆค่อยๆบังค่อยๆบัง
ไปนะเพื่อนค่อยๆนะอย่าแรงมาก
ถ้ามันหงายหยุดเลยนะ
มันเปิดแล้วนะข้าง
ตูมันเปิดนะพี่
ซนมันซนมันซนแล้วยิงให้ล่วงยิงให้ล่วงยิงให้ล่วง
บ้านหลังบ้าน BBC ลุงล่าสุด
ตรงไปทางสนามบินล่างสนามบินล่างสนามบินล่าง
ไอพี่มาแล้วพี่มาอีกแล้วพี่กำลัง
เต็มเลยเต็มเลย
ตามเอง
ล่าง
เขียดเพื่อนอ่ะเขียดเพื่อนถูกไม่ได้มันอุ้มไม่ได้แล้ว
รอบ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 
เลยนะ
ซุนจัดมันซุนจัด
ก็ห่อเป
มาด้านล่าง
พี่มันตกล่างพี่
ลง
ไม่เป็นไรกูตาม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 ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงชิวชิวชิว
ทำอยู่พี่จุกยิงดิ
เออมันความอยู่มันความอยู่ไม่
บอกไว้พี่จุกบอกไว้
ลงลงลง
ต่อยต่อยต่อยน้อง
เออพี่ได้เลยนะ
เอาศพมาก่อน
เคสอะ
ชุบเลยปะ
เลยชุบเลย
ไปเอาสเก็ตอื่นต่อเลย
โตในนอกเมืองพี่
เขาเหมืองครับลุงน่าจะเข้าเหมืองนะผมว่า
แกแล้วแกแล้วสนามบินล่างเกียร์
ไปรับก่อนชีเวทข้างหลังเวท
ออนออน
เขาเหมืองพี่เขาเหมือง
ที่มึงให้กูเนี่ยนานยัง
บอล
นะประมาณเหลือประมาณ10-20 นาที
หกบอลใช่ปะปาร์ค
บอลหนึ่งบอลพี่หนึ่งบอล
บอลโอเคโอเค
ของผมมันไปได้ตัวหลุดมาตัวเนี้ย
โอเค
ทำไมอ่ะยังไม่เหรอ
ยัง
ไอ้แป๊บ
นาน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 ของนาน
ตอน59อ่ะน่าเออ
ชนะแล้วมันชนะแล้วสกอร์ชนะแล้วไม่พอแล้วแต้ม
ไอ้เหี้ยลืมรัดเข็มขัด
ดีไม่ใช่พี่
ไงก็อุ้มไปเลยมันก็อุ้มไปเลย
ทำไมอุ้มศพอะไรอ่ะไอ้อะไรอ่ะไอ้เธอเหรอ
หลุดมาพี่
ก็นอกเมือง
พี่ไว้นะพี่
ก็
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุกเส้นไฮเวย์หน้า
เคสมั้งอยู่เนี่ย
เคสนี้นอกเมืองหมดเลยนะพี่
โอ้พลิกยากนะนี่
พยายามอยู่
ไม่หลังคามันแบนป่ะลุงเกี่ยวปะ
เกี่ยว
เอาหนึ่งบอลก่อนนะครับ
หน้าหน้าตีลิงลุงหน้าตีลิงหน้าตีลิง
เพื่อนมันไล่
ล่าสุด
เมือง
ปั๊ม
เรือพิหารเป่าผีนั่นแหละ
ร้านเอเซฟอะเพื่อนญาติมันเยอะนะร้านเอเซฟญาติมันเยอะ
ยาว อยู่ตรงนั้นแหละ ถนนด้วยคนหนึงอ่ะ เราใคร
ใช่ปะข้างบนปะใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาตรงไหนแบงค์
น่าจะเพื่อน มึงดูดิเฮ้ยใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ใช่พวกมันพวกมัน
พวกมันแท็กดำอ่ะ
เขาผีเขาผีแท็กดำลุกอยู่ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
กลางไปกลางไป
ไหลลงไปเรื่อยนะ
เวคาสิโนนะญาติมัน3 คันเลยไฮเวย์คาสิโน
ไม่เก่งเคสอยู่นอกเมืองหมดเลย
ขึ้นไปทางเขาผียังอยู่ยังอยู่
ญาติมันสำคัญนะเก่งตกรถแล้วนะเก่งกับติดตกรถนะ
ไม่เป็นไรไม่โดนอุ้มแล้ว
ไม่ได้แล้วพี่
ปีศาจปีศาจปีศาจบอกปีศาจสู้ได้
มันไปทางไหนต่อพี่
ตลกเลยวะ
ไอ้เหี้ยคนละกูเลย
อยู่ทางกุ้งอ่ะทางเข้าตกกุ้ง
ไปไหนแล้ววะ
ล่าสุดอ่ะ ทางขวาทาง
ไปเติมมันอ่ะ
ปีศาจเขาจะเล่นในสัตว์
ทางนี้เหรอ
รอ
ปีศาจ
เคสหนึ่งไปบ้านนครบาลเดี๋ยวผมไปดักให้
ต้องลองเพื่อนกดเคสนู่นปะฝั่งนู้นปะฝั่งนู้นลุงกำลังขึ้นเขาปะเห็นปะ
ปิด
ไม่เห็นอ๋อ
ยังไงนะข้างในเห็นปะเคสล่าสุดครับผมกด
อันนี้เคสหนึ่งบอลนี่คือ
มี
เอาหนึ่งบอลก่อน
คือตกกุ้งตกกุ้ง
ใช่ใช่ใช่เขาตกกุ้งใช่
อยู่นครบาลพี่
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วด้านซ้ายด้านซ้ายด้านล่าง
ซ้ายซ้ายเห็นแล้ว
สองศพเลยปะน่ะ
ตรงแคมป์อะตรงแคมป์สองเคสเลยสองเคสเลย สองเคสเลย ไอ้ตรงบ่อน้ำอ่ะ
มันชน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 หนักมันชนหนักมันชนหนัก
เข้าใจเข้าใจเข้าใจตรงเขาผีอ่ะ
ใช่ใช่เขาผีใช่
มีบ่อน้ำเป็นแคมป์อยู่
มันมีสองคันนะสวนไปทางเมืองบนกับ ลงล่างหนึ่งคัน กับเข้าเมือง
เฮ้ยเข้าไอ้เนี่ยถนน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 ลงถนน
ตอนนี้ลงไฮเวย์แล้วหนึ่งคัน
ถนนตรงทางรถไฟตรงทางรถไฟตรงทางรถไฟ
รถคันสีขาวอ่ะจอดอยู่ไฮเวย์อ่ะ
ทางทางไหนเมืองบนหรือว่าอะไร
ตรงกัญชาตรงกัญชาตรงกัญชาเข้าเมือง
หน้าเข้าเมือง
เข้าไปแล้ว
ผมดักผมดักให้ผมดักผมดักผมดักหน้าคุก มาเต้นหน้าคุก
นี่ไงนี่ไงมันขับอยู่เห็นบ้าน
เลี้ยงหมูเก้าเลี้ยงหมูเก้าเลี้ยงหมูเก้าเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูเสาร์อาทิตย์
ตรงไปแล้วตรงกลับบ้านเป็นบ้านปีแซบเก่า
กำลังจะไปเอแซเก้า
ปั๊มเสาปั๊มเสา
ตามมาเอแซบแล้วตรงนั้นแหละ
เออไม่ชนไอ้สัตว์
ถึงโฮมโปรแล้วนะ เป็นปกติเลยครับ
11จันจิขึ้นเขาโคเคนนะครับ
จะหน้าคุกละ
ขึ้นฝั่งนครบาลนะ
มันขึ้นไปทาง
เอ้กำลังไปนี่แป๊บนึง
ชาเก่า
เอาไว้นี่ไอ้
ไล่ไปนะผักบุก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 ผัก
ไปกลับมารถ
พี่หานมันขึ้นยอดใช่ไหมพี่หาน
ใช่ใช่
มันล้อมันไม่แตกว่ะผมยิงไม่รู้กี่นัดแล้วเนี่ยกำลังไป
เซิร์ฟ
เตที่จอเตที่จอเตที่จอ
เอาหนึ่งบอลมึงเอาหนึ่งบอลไปเลยกูเอา11เองหนึ่งบอลเก่านะ
โอเค
พี่ขอทางหน่อยพี่ขอทางหน่อยพี่ขอทางหน่อยรถพี่เดี๋ยวมันไม่หลอกขอทาง
เอ้ยเอ้ยนี่ใครเนี่ย
พี่ไหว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 หลบหลบหลบเลย
แล้วอ่ะหน้าคุกเนี่ย
ทำไมแต่
เดิมที่เดิมย่านมัน
พี่รถกระเด็นพี่
แตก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 
ดูดิดูดิ
เขาหลัง
ลุงไม้แรกนะลุงไม้แรกลุงไม้แรกลุงไม้แรก
ไปดักฝั่งโน้นนะ
ล่วงไปฝั่งยูโอยูโอ
พี่ตรงไหนนะพี่นี่อ๋อเจอ
กลับขึ้นไปข้างบนกลับขึ้นไปข้างบน
เหินไปฝั่งโรงพยาบาล
ซ้ายข้างบนยอดเลยบนซ้ายลงไปข้างล่าง
แท็กใช่ปะ
ใช่แท็กดำ
ใช่ใช่แท็กดำแท็กดำ
หลังรถดูดที่เหล็กอะทางนั้นเลย
ใครไม่ดักรถ
กูนะกูนะกูนะกู
ตีดักใช่ไหมนั่นแหละนั่นแหละตีตรงนั้นเลย
ไม่ได้ดักไม่ได้ดักกูไม่ได้ดัก
เร็วเสียหลัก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 
ยิงยิงยิง
ใจเย็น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 
เคสกูรู้
ไอ้คนเพื่อนอ่ะเนี่ย
เย็นเย็นเย็น
ขับตาม
ลงไฮเวย์แล้วนะลงไฮเวย์แล้วนะใจเย็น
ล้ำ
ถอยไปกูชนเองไอ้สัตว์
มีนามว่า
รีบูทเฮ้ย
แค่ผมโดนแย่งนะพี่
เพชรล่าขาววันที่เพื่อนเราอยู่
ผมเพชรล่าขาวผมมาตีไม่ใช่
มันจะขึ้นเขากันถัง
เหลือขวาหลังอ่ะช่วยเล็งขวาหลังหน่อย
นี่ไงนี่ไงกูเจอไอ้ตัวเจอหัวเขียวไม่มีเพื่อนเราเนาะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่มีครับไม่มี
ปั๊มสัตว์ไดโนเสาร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขึ้นไปทางเหินขึ้นไปทางโน้นฝั่งโน้นกับที่เดิม
ในร่องอยู่ในร่อง
จะเหินขึ้นเหินขึ้นชัวร์ตัวรับปั๊มละปั๊มละปั๊มละปั๊มอยู่ข้างบนเลยฝั่งคุกฝั่งคุกฝั่งคุก
หน้าคุกไฮเวย์หน้าคุก
มันขึ้นแล้วพังแล้ว
จะพังแล้วแม่นจริง
ไว้บล็อกไว้เอาเข้าฟุตบาท
พังชัวร์
ไอ้11มันอยู่ไม่กดเคส
ใจเย็นดิมันจะคว้า
บล็อกเอา
เบียดเอาใช้เบียดเอาเบียดเบียดเบียด
พอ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 
พังพังดับดับดับอีกแล้ว
ชุบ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 
แม่นจริงจุก
มันตามมาเต็มเลยนะเพื่อนมันตามมาเต็มเลยนะ
ตายตายตาย
มาเติมไหม
ตายแล้ว
ไปเลยไปเลยไม่มีอะไรแล้ว
โอเค
เดี๋ยวปล่อยผี เล่นก่อนที่ไม่ได้เล่น
เจอเราคนพ่อคนแม่เปิดวงอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยตำรวจเนี่ยไอ้สัตว์ เอะอะเปิดวงเอะอะเปิดวงเอะอะเปิดวงไอ้เหี้ยเปิดอยู่นั่นไหนสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ไม่กดว่ะไอ้สัตว์
ไม่กดวะตี
เหมือนไอ้อ้อนจัดเลยตรงโคตรเหมือนไอ้อ้อนเลย
โอเคใช่ป่ะพี่ตีโอเคใช่ป่ะ
ไอ้เวทชัวร์
ไล่อยู่ไม่ได้เวทแน่
อะไรผมอยู่ในวอ
ไอ้เวท
ใช่ไหม
ไอ้เวทเป็นคนไล่ชัวร์
ไอ้เวทเป็นคนไล่ชัวร์เคสเนี้ย กูจะบอกฟังให้จบก่อนดิเวทไม่ใช่ป่ะวะเนี่ยรถอีไอเนี่ยไอ รถไอเซิร์กอะสีขาวใช่ป่ะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
เอาเราไม่หรอ
ตบกระบาลนี่
ชัวร์ไอ้ยอนชัวร์ไอ้ยอนเงียบละ
มันอุ้มศพเพื่อนกันเองอยู่เวที
จะดึงไว้เหรอ
มันเอาศพกูไป
ไอ้ตีเคสล่าสุดอยู่ไหน
มันทิ้งนะ
มันรอดหรือเปล่า
มันไม่ยอมกดลุงอยู่เขาโอเคมันไม่ยอมกด ไม่กดเลยอ่ะ
ผมดักแถวบ้านแสนให้นะ อาติเจอรถมันปะ
ลุงกำลังขึ้นฝั่ง
เจอไม่เห็น
โอเคช่วยมาแล้วพี่ตี
อ้าวไอ้สัตว์ไม่พูดเลยเหี้ยเต๋ย
รอบพี่
ไอ้เหี้ย ปีศาจกีอา ไม่พูดเล่า
โคตรมึนอ่ะไอ้เหี้ย
ไปไหนมา
โคตรมึนอ่ะไอ้สัตว์ เพื่อนก็ไล่กันอยู่ไอ้เหี้ย
หมดแล้วเคสอะ
ผมเอาศพมาทิ้งสองศพนะ
เขาให้ทิ้งน้ำป่ะพี่
ไม่ให้ห้ามทิ้งน้ำไม่ได้ทิ้งป่า
เหมือนรถกูมันไม่สมประกอบอ่ะ
มันจบแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ววะ
จบแล้ว
แต่ถ้าเอาทันอ่ะอุ้มไปนะทันอ่ะอุ้มไว้
เรียกอุ้มอยู่ไหม
ก็ทิ้งไปเลย
เอ้า
มาอีกแล้ว
เฮียไม่เคสใหม่ดิเนี้ย700
ปล่อยไปเลย
ดิเนี้ย
อ๋อน่าจะแคส
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
แคสเหรอ
แคสเหรอ
กูว่าน่าจะแคสเพราะเคส
มันอยู่นะ
ไม่ ว่าไอ้เขาโอเคช่วยได้แล้วบอก
โอเคช่วยแล้วช่วยแล้ว
ใครอ่ะใครมีใคร
ผม
แล้วคือไอ้11ไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้เต๋อใช่11ไอ้นี่ไหม11บอยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ซันจิ
นับเคสมี2เคสเลยตอนแรก
บอส โอ้โหสุดแม่งไม่ไหวอย่างกระทั่ง BBC อ่ะไอ้เหี้ย เละจัด อยากรีไฟ BBC ที่ไหนแบบเราแม่งไม่พร้อม ถ้าเราเหมือนนกซุนมันนกซุนนะมึงเละ BBC อ่ะ
จริงครับพี่ตีจริงครับพี่
จริงครับ
ก่อน2 ทุ่มอ่ะนะเซิร์ฟ
จริงครับผมมา2 ทุ่มครึ่งอ่ะน้องก็เป็น10แล้ว
ก็ไม่มากัน2 ทุ่ม
ไม่ก็เราไม่รู้ไงวันนั้นน่ะใครจะไปรู้อ่ะ
เราไม่รู้ไอ้เหี้ย
ยังไม่รู้เลยเหี้ย
อยากรีไฟอ่ะ เชื่อว่า ไอ้ขยะ
ตำรวจกำลังไปเคสเพื่อนเรามั้งล่ะ
ไปเดือดเดือดกูอยากไปเดือดเดือด
อยู่นับตีดิพี่
ไปตีโรงพยาบาลดิพี่
ไปดิไปโรงพยาบาลเหรอ
เมื่อวานก็เตี๋ยว6 คืนโรงพยาบาลจนลี
ครับ รับไป
ได้ได้ได้
เพื่อนโดนอุ้มอยู่เหิน TikTok บ้านนะ
ไม่ทันแล้ว700อ่ะ
TikTok 2 คนนะขึ้นมาละ
กี่คนนะนะ แล้วไปไหนแล้วนะ
TikTok
นะบอก
มันวนอยู่
ไอ้นี่อยู่ไหนนี่
อยู่เนี่ยพี่อยู่
กูมาแล้ว
อยู่ TikTok พี่
เชี่ยกูตกสิครับ
ผมยังอยู่ 48
ตามมาแล้วพี่แฟง เอามาดิเป็นมาลงมา
เจอที่8มันหน่อยพี่
มันลงมันไม่ลงมันหลอกมันล้อหลอกกูลงละกูมาละกูขึ้นมาละ สาดมาตก
ล่วง
มันเจ็บแน่
ลงยัง
ฝั่งข้างหลัง
ล่วงมาฝั่งข้างหลังเดี๋ยวผมเอาลงไปอีก
วันนี้วอซีกันดีกว่า
ควันขึ้น ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ลงข้างล่างสุด ข้างล่าง
ปากดีเนาะเลลิเตอร์
มันปั๊บใหญ่เลยปากดี
ไม่มันอยู่ไหนแฟน
ด่าผมแก๊งไม่มันด่าผมแก๊งแตกแล้วหวนมาต่อนนั้นอ่ะ
อย่าไอ้ดีอย่าได้กูรู้เหตุผลแล้วปล่อยไป
อะไรใครด่าใครด่า
แค่ไม่ใช่ลุงเรื่องเกี่ยวกับพวกผมนานแล้ว
ด่า แก๊งแตกนี่ไม่เกี่ยวกับกิจกรรมนะ
ไม่ใครด่าใครด่า
แกงแดงใช่ปะ
ใครด่าใครด่า
นู่นไปทางเผา
เลดด่าเหรอ
แตกสองยางหลัง
ชี้มาเลยเผาอ่ะ
ใครด่านะโอดี้
ที่แปรขาว
ว่าต้องเดี๋ยวต้องไปคุยอ่ะใช่หรือเปล่า
มันเรื่องส่วนตัวลุงมันไม่เกี่ยวกับพวกผมนานละอย่าไปยุ่งมันเลย
ไม่มันด่าอะไรหมายถึงใครมันด่าใครหมายถึงอะไร
ผมลุงด่าคนอื่นลุง
ใครด่า อะไรนะ
ข้างล่างเหินโอยะ
อะไรนะพูดใหม่ดิ มันด่ามึงหรือว่ามึงด่าเขางง
พวกไม่ได้ด่าพวกผมลุงมันด่าเกี่ยวกับเอซวันแบบว่าแก๊งแตกเฉยๆ
ไม่มันไม่หมายถึง RP มันด่ามึงใช่ไหม
ขายยาตรงเผาขายยาตรงเผา
มันไม่ได้ด่าผม
แล้วมันด่าใครอ่ะ
แต่ตรงพาว
เฮ้ยใครด่าใครวะ
แป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยงงมัน
มันด่า BBC ครับมันไม่เกี่ยวพวกผม
BBC ออกตีกับฮกซุน
มาช่วยกินหน่อยดิกินโดนลุมอยู่เนี่ยแถวไหนวะเนี่ยไอ้ตรงไอ้เขาเรียกว่า
โอดี้ไหนต่อโอดี้
สภา
มันยาวไปแล้ว
นี่ไหนพี่
งง
บานเลย
ไอ้เหี้ย
ผมอยู่ดีเก่าอ่ะที่ใหม่ที่เก่าพี่
ATC ที่ใหม่ที่ขายหวานอยู่อ่ะ
โอเคกำลังไป
มันสุดแล้วนะ48คันนั้นอ่ะ ดูมันดีๆนะมันไปไหนแล้วอ่ะ
ลืมตรงไอเนี่ยคอนโดใหม่อ่ะ
ไม่นะ48ไปไหนอ่ะ
หวานพี่หวานตกแล้วพี่
ไหนวะคอนโดใหม่กูจะดู
48เนี่ยเจอเนี่ย
อันนี้คอนโดใหม่อ่ะมันอยู่กันลืม
ลงไหลอ่ะพี่ตึกลงไหลอ่ะ
เนี่ยคอนโดใหม่อ่ะ
ตัวที่8
48พี่
ลงมาเลย
จบจบจบครับ ครับผม
ใครยิงยาววะน่ะ
มันดิสัตว์
เอ๊โรงพยาบาลมันมาละ
กระทืบหน้าดีซีด้วย